น้าผาก็คือตั้งใจเลี้ยงหลานมาก
มีอะไรอีก มีอะไรอีก
ไหนดูดิดูดิผ่าเขาเล่นยังไงอ่ะจะก๊อปปี้
มีอะไรคะ
อยากก๊อปปี้ ดูน้ำใหม่น้ำใหม่อยู่ในสาย
ฉันศึกษาไปก่อนอะ
จะมีแล้วเหรอไม่
เอาไหมอุ้มไหมอุ้มไหมคะ
ว้า
เธอดูเขาเล่นเขานั่งยกขึ้น
โอ้ยผาเล่นเก่งอ่ะ
หาพร้อมแล้วมีนเร็วคืนนี้
เอ้ยคืนนี้เลยเหรอ
เปิดเนอร์เซอรี่แทนได้ไหม
ได้นะถ้าไม่หาเป็นครูฉันส่ง
มีหลายคนบอกแหละ มาที่ก็บอก
นี่นี่นี่
นี่น้ำใหม่ถามว่ากินอะไรขนาดนี้คะ